สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะเพื่อน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำปลากระพงจู้ไชโป๊นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีมันหมูหั่นเต๋านะคะ แล้วก็หัวไชโป๊หั่นเต๋า แล้วก็ขิงบดนะคะ แล้วก็นี่เลย ปลากระพงของเรานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนิดนึงก่อน หลังจากที่น้ำมันเราร้อนแล้วเราก็เทกะเอ่อมันหมูของเราลงไปทอดเลยนะคะเพื่อน ตามสูตรเขาบอกว่าให้เอาไปทอดนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อน อันนี้เราก็มีโอกาสได้ดูรายการครัวคุณต๋อยนะคะเพื่อน ในวันที่ครัวอลิสเข้ามาออกรายการนะคะ นี่นะ เราก็มาแกะสูตรจากเขาเลย ของครัวอลิสนะคะ เราให้เอามันมันหมูมามาทอด ไม่ได้มาเจียวมาทอดใส่น้ำมัน แล้วก็ยังเมนูนี้ก็ยังไม่เคยทำนะคะ เพื่อนมาลองทำพร้อมๆกันเลย อ่า หลังจากที่เราทอดมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เกือบจะได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองอีกสักหน่อยก่อน
เราก็จะทอดให้เหลือง
อ่า ทอดให้เหลืองกรอบนอกนุ่มใน
ใช้เฉพาะมันหมูใช่ไหมคะ
อ่า ที่เป็นมันเปลวนี่แหละ เราเอามาทอด
ที่มันของหมูนะคะ
อ่า เพราะว่าถ้าถ้าเราเอามาเจียวนี่มันก็จะแตกใช่ไหม แต่อันนี้เอามาทอดมันก็เลยไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่ แล้วก็จะทอดไปจนกว่ามันจะเหลืองนะคะ อันนี้มันยังไม่ได้เหลือง ยังเหลืองไม่ได้ที่ เดี๋ยวพอเหลืองเราค่อยมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราอ่าทอดมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนกากหมู ไม่ใช่กากหมูสิมันหมูของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลย ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะทอดหัวไชโป๊ไปเลยนะคะ โป๊ของเรานะคะเพื่อน หัวไชโป๊เราก็จะทอดกรอบเหมือนกันนะคะ เราก็จะทอดจนกว่ามันจะเหลืองกรอบเหมือนกันนะคะเพื่อน หลังจากที่เราทอดมาพักหนึ่งแล้วก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนมันก็ กรอบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตักไปพักไว้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทอดขิงนะคะ ขิงเจียวของเราเนี่ยอ๋อขิงบดของเราเนี่ยค่ะ เออ หลังจากที่เรา ทอดมาพักหนึ่งแล้วนะคะ มันก็ได้น่าจะได้ที่แล้ว เราก็จะปิดไฟเลย แล้วเราก็จะไปพักไว้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราทอดทุกสิ่งอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอามารวมกันเลย อ่าใส่ไป รวมทั้งขิงของเรา จากนั้นเราก็จะมาผัดรวมกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกจู้ นะคะ เดี๋ยวเลยอย่างเงี้ย เรารวมกัน แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายไปจิ๊ดหนึ่งอุ้ย ไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนใส่ไปจิ๊ดเดียวพอ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า จู้การจู้ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาพักไว้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราทอดเครื่องเคียงของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะมาทำการนึ่งปลากันเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะจนเอ่อเราก็ตั้งซึ้งของเราจนมันเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปเลย ปลาเราพอดีมันตัวใหญ่เราก็เลยต้องตัดหัวมัน ออกนะมันไม่พอดีกับซึ้งเราเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ หัวไชโป๊ของเรานะคะ ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เลย ก็ใส่หัวไชโป๊พร้อมกับที่ที่เรานึ่งกันเนี่ยนะคะ เอาไว้บนตัวปลาเรานี่แหละค่ะ หัวมันก็จะ นึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ซึ้งเรามันเล็กไปหน่อยเนาะ เลยก็ต้องตัดหัวปลาออก เดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อน จริงๆตามสูตรเขาเขาบอกว่าให้ใช้ปลาประมาณตัวละ เจ็ดแปด ขีดนะคะ อันนี้ของเราสงสัยปลามันมันเลยมันตัวใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆจะทำก็ใช้ปลาประมาณตัวละ เจ็ดแปด ขีดนะคะเพื่อนๆ มันก็จะพอดีซึ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะนึ่งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิบนาทีเรามาดูกันค่ะ หลังจากสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูปลาของเราเลยค่ะ ว่ามันใช้ได้หรือยัง อ่าปลาของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะมาทำน้ำซอสราดกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำมันงา แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยน้ำตาลทราย กะเอานะคะเพื่อน กะเอาแล้วก็ชิมเอา จากนั้นเราก็จะคนไปให้น้ำตาลทรายมันละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายแล้วก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะเพื่อน แล้วก็จะหอมซอสเลย เป็นอันใช้ได้เลยก็ปิดเตาเลย หลังจากเราปิดเตาแล้วเราก็จะไปทำการราดในตัวปลาของเราเลยนะคะเพื่อน หลังจากที่เราทำซอสราดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลากระพงเราก็นึ่งของเราแล้วก็เราก็ใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เครื่องเคียงกันเลยนะคะ ที่เราทอดไว้นะคะ แล้วก็ราดลงไปเลย มีขิงมีหัวไชโป๊แล้วก็มีอ่าโห กากหมูค่ะ ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้มันเป็นอาหารจีนเนาะ มันออกจีนจีน เดี๋ยวเราก็จะเอานี้ไว้ข้างนี้ เวลาที่เรารับประทานเราก็จะรับประทานพร้อมกันทั้งสามอย่างเลยนะคะ เพื่อนให้มันให้มันได้ครบทุกอย่างในนี้เลยนะคะ พริกทอดที่เราหั่นฝอยไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็ หอมญี่ปุ่นนะคะ หอมญี่ปุ่นที่เราหั่นไว้เนี่ย ซอยไว้ไม่ใช่หั่น ใส่กระเทียมลงไปก็ใส่ ขาลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยพริกแดง แล้วเดี๋ยวเราก็จะราดด้วยซอสของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะมาราดด้วยน้ำราดของเราเลยนะคะ น้ำราดของเรานี้ก็จะราดข้างๆนะคะเพื่อน
เราจะไม่ราดตรงกลางตัวปลานะคะ
อ่าแล้วก็ราดข้างๆเลย แล้วปลากระพงจู้ไชโป๊ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง วินนี่ ไดอารี่ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมาชิมดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง จะตักให้มันครบทุกอย่างใน อันเดียวกันเลยเนาะ ก็อร่อยนะมันได้ได้กลิ่นของขิงเนาะ ของขิงแล้วก็ของหัวไชโป๊ที่มันจะเค็มๆหวานๆน่ะ ความกรอบของกับความกรอบของอะไรนะ ของกากหมูเนาะ ก็อร่อยนะคะเพื่อน